สวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะฮะนี่คือช่วงของเฮียพาจบครับวันนี้เนี่ยเราพาแม็กจาก OptiBelt มาด้วย
ใช่ครับ
วันนี้เป็นเรื่องของสายพานแน่นอน
ถูกต้อง
นะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปสายพานเนี่ยเดี๋ยวเราจะเก็บตำลึงผักบุ้งก่อนเพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจเหนื่อยเหลือเกิน
อ่า
<laughs> วันนี้เราอยู่ในซอยรามอินทรา ยี่สิบเอ็ด
<laughs> ครับผม
แยกหก ยี่สิบสาม ก็แยกหกเหมือนกันนะครับมากันที่อู่ที่ถือว่ามีความชำนาญการเกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์มิตซูบิชินะฮะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเดี๋ยวจะให้รถเข้าไปก่อนไปก่อนเลยฮะไม่ต้องกังวล
อ่า
เดี๋ยวรถทับแป๊ดไปเดี๋ยวจะไม่มีรายการต่อ <laughs> วันนี้เนี่ยด้วยความที่แม็กเนี่ยมีดำริเกิดขึ้นว่าเฮ้ยพี่ มันมีสายพานมิตซูบิชิถูกไหม
ใช่มันมีสายพาน
แต่ว่าอยากจะได้มิตซูบิชิเบนซิน
ใช่ถูกต้องเลยครับ
สองจุดสี่
ครับผม
ขับสอง
ใช่ครับ
อ่าแต่ว่า ต้องไปหาที่ไหนดี เราก็เลยคิดว่าโอ๊ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้ามิตซูเราก็ไม่ไปไหนหรอกหลักๆเนี่ยในย่านรามอินทราเนี่ยจะมีพี่สุวิทย์
อ่า อ่า
พี่หยอย เอ็มเอ็ม ที แล้วก็อู่นี้แหละก็คือพี่แก้วมิตซูโอลี่ซึ่ง service เฉพาะมิตซูย่านนี้เนี่ยมิตซูล้วนๆหลักๆเลยถ้าจะมีอีกทีก็คือเชฟโรเลต
อืม อ่า
เดี๋ยวเราต้องไปเที่ยวกันแต่ว่าวันนี้มาที่มิตซูโอลี่กันก่อนนะฮะซึ่งพี่แก้วรออยู่ด้านในกับเครื่องยนต์ที่พร้อมจะใส่สายพานที่วันนี้เป็นการบ้านของเราด้วย
ได้ครับ ครับผม
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปหาพี่แก้วด้านในกันฮะ เนี่ยจะเป็นอู่ธรรมชาติหน่อยเมื่อก่อนจริงๆมีก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นตรงนี้อร่อยมากแต่ว่าย้ายไปอยู่ซอยนี้ละเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปกิน
ไอ
เอ้ยมันนั่งที่ร้านไม่ได้นี่ว่าเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อกลับไปกินที่เสือก็ได้
วันนี้พี่ถ่ายรายการ
อะไรกัน
ตอนบ่ายอ่ะ
ใช่ใช่ซึ่งตอนนี้เราก็ถ่ายอยู่เหมือนกันแต่ว่าที่สำคัญที่สุดคือตอนนี้เรามาอยู่ด้านในของมิตซูโอลี่แล้วนะฮะ
อ่า
คือจะสังเกตได้ว่าเราจะเห็นว่าอย่างเงี้ยเห็นไหม ด้านหลังนี่ก็จะมีรถนี่ก็เป็นมิตซูเหมือนกันนะครับนี่เป็นมิตซูบิชิฟอร์จูเนอร์ มิตซูบิชิปาเจโร่มิตซูบิชิ ซี อาร์ วี
ใช่ครับ
อันนี้อันนี้เป็นรถของเรานะนะครับส่วนด้านนู้นก็จะเป็น Lancer E-Car E-Car Pajero อ่าไซโคลนอ่า แอล สองร้อย ไซโคลน อันนู้นคือ Triton Pajero Space Wagon หลักๆที่นี่ service มิตซูอย่างเดียวนะฮะแล้วก็งานหนักงานเบาพี่แก้วสบายมากเกิดจากสนามแข่งจนเอา service แบบนั้นมาใส่ในมิตซูโอลี่ เฮ้ยเหนื่อยนะฮะ
ครับผม
สำหรับวันนี้ฮะเดี๋ยวจะต้องมาดูเพราะว่าคันที่เป็นต้นเรื่องและเราก็ได้มาเจอและเปลี่ยนสายพานของเขาในวันนี้เรื่องราวเขายาวมากๆเลย นะเดี๋ยวต้องถามพี่แก้วว่าเป็นอย่างไรแต่ว่าตอนนี้เครื่องของคันนั้นที่แม็กอยากเปลี่ยน
ครับ อ่า
อยู่นี่แหละ
มันถูกเอาออกมาแล้ว
มันถูกเอาออกมาแล้วนะฮะเดี๋ยวมาดูว่าหน้าตาเขาเป็นยังไง นี่เลย ไอ้คันที่คิดว่าจะใส่เนี่ยเรากองไว้ละอันนี้ไม่ได้เซ็ตนะเพิ่งมาเลยเรียวๆคือตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าปัญหาและเรื่องราว story เขาเยอะมากแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวขอเชิญพี่แก้วก่อนพี่แก้วเชิญ
ครับผม
นะฮะเดี๋ยวให้พี่แก้วติดไมค์แล้วหน่อยขออนุญาตเหน็บนะฮะมาเขาให้อ่าพี่แก้วเชิญนะครับผม
ครับผม
อ้าวสวัสดีพี่แก้วอย่างเป็นทางการ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ด้วย
เป็นทางการครับสวัสดีครับสวัสดี
พี่แก้วครับ
นะฮะ
ครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นถามก่อน Mitsu Only service รถอะไรบ้างพี่
ก็สวิตเฉพาะรถมิตซูอย่างเดียวเลยครับทุกรุ่น
อ่า
ทุกรุ่น
ใช่ครับทุกรุ่นครับ
ระบบเครื่อง
เอ่อทำหมดครับเครื่องช่วงล่างเบรกคลัตช์
อ่า
เกียร์
เกียร์
โอเวอร์ฮง overhaul ได้หมด
ใช่ครับ
ถ้าเป็นมิตซูนะผมบอกว่าที่นี่จบแอร์จบนะทั้งระบบของมิตซูมาที่นี่ได้
แอร์ด้วย ครับผม ไม่ทำเดียวคือ body
อ่ะถูกต้องครับผมนะ
แค่นั้นเอง
อ้าวมาที่เรื่องของงานของเราในวันนี้
ครับ
วันก่อนผมโทรหาพี่แก้วบอกพี่แก้วครับน้องแม็ก OPTIBELT อยากได้เครื่องยนต์หนึ่งตัวคันนี้คือเครื่องยนต์รหัสที่ชื่อว่า
สี่ จี หกสี่ ครับ
สี่ จี หกสิบสี่
มันเป็น สองพันสี่
อ่า สองพันสี่
แคมเดี่ยว
แคมเดี่ยวเบนซิน
อ่า
ครับผม
นะฮะ
รถมันบ้าน
พี่แก้วก็บอกว่าเฮ้ยนัดเครื่องรุ่นนี้มันอยู่ในปาเจโร่มันอยู่ในไตรตันนะ
ใช่ครับ
อ่า
ใช่ครับ
แล้วที่สำคัญที่สุดคือตอนนี้มีอยู่หนึ่งตัวกำลังลากมาหาพี่
ครับ
อ๋อ
คันนี้ผมต้องถามก่อนนะอันนี้เป็นเรื่องของการวิเคราะห์ปัญหา
อ่า
คันนี้เกิดอะไรอย่างไรครับพี่แก้ว
คืออย่างนี้รถคันนี้มันเป็นรถบริษัท
อ่า
พนักงานก็ใช้เสร็จแล้วก็เครื่องดังเขาวิ่งไปต่างจังหวัด
อ่า
ชลบุรี
อ่า
แล้วก็ไปเขาก็เลยสงสัยก็เลยไม่กล้าขับต่อเขาติดต่อไปทางบริษัทบริษัทบอกว่างั้นลองเข้าอู่แถวนั้นดูเบื้องต้นก่อน
อ่า อ่า
ว่าเป็นยังไง
ครับ
เอ่อพอเครื่องพอพอเขาวิเคราะห์ว่าเครื่องได้ยินเสียงเครื่องมาดังเขาก็เลยทิ้งรถเอาไว้ให้ที่ที่
อ่า
ที่อู่ที่ชลบุรีเสร็จแล้ว
อู่ที่ชลบุรี ซึ่งอู่นั้นก็ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนละ
ไม่ไม่รู้จักแค่ไปไปไปเช็คดูเฉยๆว่าเครื่องมาดังเพราะอะไร
อ่า อ่าไปเช็คเฉย
อ่า
ไปอ่าไปเช็คเฉยๆอยากรู้ว่ามันเป็นอะไรจะขับต่อได้ไหมจะอะไรได้ไหมแต่เพียงแต่ว่าพนักงานเขาต้องไปทำงานต่อเขา
ๆอ่าฮะ อ่า อ่า
อ่า
ก็เลยบอกทิ้งรถเอาไว้
อ่า
แล้วเดี๋ยวฝ่ายจัดซื้อเขาจะมาติดต่อกลับที่อู่นี่อีกทีนึง
อ่าฮะ
อ่า
พอกลับมาถึงอีกทีนึงทุกอย่างถูกถอดแยกชิ้นออกมานอกรถหมดเรียบร้อย
อืม เยี่ยมไปเลย
เขาเขาก็เลยให้ข้ออ้างว่าก็คุณทิ้งไว้ผมเช็คว่าเสียงดังมาจากอะไรผมก็ต้องรื้อดูว่าเป็นอะไร
อ่า อ่า
ก็เลยเช็คหมดเลย
ก็เลยถอดเช็คหมดเลยครับ
คำว่ารื้อออกมาหมดคือรื้อย่อยชิ้นเล็กชิ้นน้อยออกมาหมดเลยอย่างเงี้ยเหรอ
เหมือน overhaul เครื่องครับ
เหรอ
หมดเลยครับข้อวงข้อเหวี่ยงแยกมาเป็นส่วนเลยครับ
อ่า
ครับผม
โอ้แยกข้อเหวี่ยงมาให้ด้วย
อ่า แยกหมดเลยครับ
คือ
โอ
อันนี้พูดตรงนะถ้ามึงไม่ละเอียดมากอ่ะมึงก็กะว่ากูเอามึงแล้ว
้
อ่า
เออ
อ่า
ใช่ก็อาจจะฟันแน่นอนอะ
ใช่ ก็
อ่า
ก็อย่างอย่างคิดบ้านๆนะคงกะว่าถ้าไม่ทำกูก็ได้ค่าถอดวะ
อ่าถูกต้อง
อ่าใช่
อ่า
อ่า
ก็ได้ค่าถอดวะอะไรเงี้ยถ้าจะเช็คว่าเสียงดังเฉยๆแล้วบอกว่าดังเครื่องต้องไปรื้อทำ
นะครับอ้าว อ่า
มันก็ไม่ได้อะไรมั้ง
อ่านะครับ
ก็เลยรื้อทำ
เจ้าของรถก็เลยตัดสินใจ
เขาก็เลยไม่ทำ
อุ้ยไม่สบายใจแล้วเว้ย
ใช่ครับ
ไม่เอาดีกว่า
อ่า
นะ
ก็เลยประกอบคืนหรือยังไงพี่มันมายังไง
ออกมาเป็นเข่งเลยครับ
มาในเข่ง
ผมผมบอกไม่ต้องประกอบเลยครับประกอบไปก็เอาแค่รวบจับมาให้ครบดีกว่าเพราะว่าถ้าประกอบไปก็ต้องมานั่งรื้อใหม่อีกก็ไม่รู้อะไรเป็น
อ่า อ่า
อ่า
อะไรแล้วประกอบรอบสองประกอบแบบประกอบแบบประกอบแบบมาช่วยๆอ่ะ
อ๋อ อ่าลวกๆมา
มันมันจะยิ่งแย่กว่า
มันก็ไม่ดี อ่
อ่า
เพราะว่าเดี๋ยวน็อตน็อตไม่ได้เกลียวเกิลไม่ได้
า
อ่า
มันต้องมานั่งแก้น็อตแก้เกลียวกันเข้าไปใหญ่อีก
อ่า
น็อตใส่ผิดตรงผิดตัวขึ้นมาตัว
ใช่มันมีปัญหา
อ่า
สั้นตัวยาว
หมด
อ่า
เดี๋ยวเกลียวเสีย
ก็เลยรวบใส่เข่ง
อ่า
ส่งมาที่รามอินทรายี่สิบเอ็ดแยกหกมิซูโอลี่เลย
ใช่ ส่งส่งให้โบ๊ทไปรับมา
อ่าอ๋อโบ๊ทคือ เจ ดับเบิลยู Slide On นะอยู่ย่านนี้แหละ
ให้โบ๊ทไปรับมา
อ่านะครับ
ครับผม
โบ๊ทไปรับมาเสร็จปุ๊บก็เรามาประกอบตรงนี้
ใช่ครับใช่ก็มามารื้อดูว่าความเสียหายจริงอย่างที่เขาบอกไหมอะไรเงี้ย
นะฮะ แล้วไปค้นพบว่า
ก็ที่เครื่องมันดังเพราะชาร์จละลาย
อ๋อ
อ๋อชาร์ปละลาย
ชาร์จละลายครับใช่ใช่แต่แต่ไอตอนที่ชาร์จละลายเนี่ยเขาบอกว่าที่คนที่พนักงานที่ว่าขับอยู่เขาบอกยังยังขับได้อยู่
อ่า
อ่า
ก็เลยไม่ได้ไม่ได้ติดใจว่ามันจะถึงขนาดต้องรื้อเครื่อง
อ่า
อ่าถอดมาดูก็คือชาร์จละลาย
นะฮะ
อ่าทีนี้ถามเป็นความรู้ครับว่าชาร์ปละลายน่ะจำเป็นต้องแกะมาครบทั้ง
อ่า ครับ เออจริงๆแล้วถ้าถ้าวิเคราะห์ว่าเป็นชาร์จละลายก็ต้องรื้อแบบนี้
หน้าอย่างนี้ไหม อ๋
อ่า
ถึงถึงจะรู้ครับ
อ
อ่า
ผมเพียงแต่ว่า โดยโดยวิชาช่างเนี่ยถ้ารู้ว่าชาร์จละลายฟังเสียงก็รู้แล้วควรจะแจ้งลูกค้าก่อนก่อนที่จะรื้อไง
อ่า
อ่
อ่
อ่าค
า
า
วรจะตกลงก่อนว่าจะทำยังไงผมจะรื้อเครื่องเครื่องแล้วนะพี่ให้รื้อไหม
เอ้ยพี่เสียงแบบนี้มันดังจากตรงแข้งอ่ะน่าจะชาร์ปแล้วนะ
อ่า
อ่า
ต้องรื้อนะพี่อ่าแต่ไม่ได้รื้อแบบ
อ่าหรือเปล่าอะไรเงี้ย
รื้อด้วยการตัดสินใจตัวเองอันนี้ไม่ดี
อ่าใช่
อ่า
อ่าเพราะว่าเจ้าของรถจะเสียวแล้วล่ะ
โดย โดยโดยโดยข้ออ้างว่าก็คุณให้ผมมาเช็คเครื่องดังผมก็ต้องรื้ออ่าอะไร
อ๋อ
อ่
เงี้ยมันก็
อ๋อนะครับ
า
มันก็ไม่ได้
พอรื้อมาแล้วฮะแน่นอนตอนนี้มาถึงอู่แบบเข่งแล้วก็ทำการทำความสะอาดทางเดินน้ำมันทั้งหลายแหละทั้งหมดแล้ว
ครับ โอ้ต้องมาต้องมาล้างทั้งหมดเลย
อ่ะตอนนี้ประกอบเป็นเครื่องเรียบร้อย clearance ทั้งหมดเซ็ต
ครับผมใช่ทั้งเปลี่ยนชาร์ปทั้งคว้านทั้งทำวาล์วหมดเลยเพราะรถคันนี้ติดแก๊สด้วย
ที่ที่อ่า อ่า ครับคือคันนี้ที่ยังไม่ได้เสร็จเนี่ยยังไม่จบเนี่ยเพราะรอเรา
ครับ อ่าครับผมใช่ครับ
ใช่ครับ
นะรอเราเลยรอวันนึงอะวางเฉยๆแล้ววันนึงอะเพื่อรอเรามาถ่ายเนี่ยวันนี้มันพฤหัสอะเนาะ
ครับผมใช่ครับ
นะฮะ วันนี้ขั้นตอนด้านหน้าเครื่องผมถามพี่แก้วนิดนึงฮะความสัมพันธ์ของการใส่สายพานมันมีความสำคัญมากน้อยขนาดไหนต้องมีระยะต้องตั้งต้องอะไรไหม
ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับต้องมีระยะการตั้งทั้งหมดเลยแล้วก็ต้องคล้องสายพานให้ให้ถูกจังหวะแล้วตั้ง
อ่า อ่า
mark ให้ถูก
อ่า
เพราะรุ่นนี้มันมีเพลา balance ด้วย
อืม
ถ้าตั้ง mark ไม่ดีแล้วถ่วงเพลา
อืม
balance ไม่ดี
อ่า
จากเครื่องนิ่งๆกลายเป็นเครื่องสั่นกระพือหากันตา
อ่ามีปัญหา
อ๋อ
หายกัน
อีก
เยอะ
อ๋อนะครับคือบางทีเนี่ย
บางคนประกอบมาเสร็จแล้วติดเครื่องเร่งเครื่องสถานหาแทบตายตกลงตั้ง mark ผิด
อ่า
มันจะมีมันจะมี
อ่า
mark mark ตำแหน่งหนึ่งคือ mark ตั้งตั้ง mark ถูก
อ่า
แต่ข้างใน balance ผิด
อ่าก็มี
อ๋อ
มันก็จะมีมันจะมีรอบหนึ่งใช้ได้กับรอบหนึ่งใช้ไม่ได้
เหมือนกัน อ่า
mark
อ่าอันนี้คือประสบการณ์ละ
ใช่ครับใช่ครับ
พี่แก้วก็จะมีเทคนิคของเขาแล้วนะผมบอกก่อนนะอันนี้เป็นผมใช้ว่าเป็นโนว์ฮาวของช่างแต่ละคน
ใช่ครับใช่
อ่าครับ
นะ
นะแต่ว่าขั้นตอนในการประกอบตรงนี้เพราะเครื่องอยู่ข้างนอกไม่น่านานละ
ครับผมครับ
ไหนๆก็รอเรามาวันหนึ่งละ
อ่า
ให้เขาทำดีกว่าเพราะสายพานเราลงแล้วซึ่งวันนี้สายพานทั้งหมดต้องใช้กี่เส้นนะพี่แก้วผมถามนิดนึง
ใช่ครับ
มีสายพาน timing หนึ่งเส้น
อ่า
แล้วก็ balance หนึ่งเส้น
อ่า
แล้วก็ลูกรอกสายพาน timing มีสองตัว
อ่าฮะ
ตัวประคองตัวปรับตั้งตัว
อ่า
ส่วนตัวนี้จะเป็นลูกรอกปรับตั้งของสายพาน balance
อ่าฮะ
ครับผม
สายพาน balance ก็ตัวเล็กๆที่อยู่ตรงนี้แหละอ่า
ใช่ใช่ใช่ไอตัวไอตัวเจ้าตัวสร้างปัญหากับช่างนี่
อ่า
อ่า
แหละ
ที่เหลือก็อีกสามเส้น
ครับผม อีกสามเส้นจะเป็นสายพานหน้าเครื่อง
อ่าฮะ
สายพานไดชาร์จสายพานแอร์
อ่า
สายพาน power อะไรเงี้ย
อ่า
อ่ะอ่า
อ่านั่นแหละครับ
นะครับขั้นตอนทั้งหมดเนี่ยสมมติเครื่องอยู่ข้างนอกใช้เวลานานไหมครับกับ
อ่าอ่าสามตัว
Mitsu Only Service ระดับสนามแข่งขัน
อ๋อจริงๆ
กดดันน่าดู
<laughs> ประกอบประกอบแบบนี้ทั้งติดติดเครื่องได้ก็มานัก ยี่สิบนาทีก็เสร็จแล้วมั้งครับ
ตามนั้นฮะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวปล่อยให้
ครับผม
Mitsu Only เขาแหวกว่ายกับเครื่องยนต์ตัวนี้ดีกว่า
ครับผม
ยี่สิบนาทีเดี๋ยวเจอกัน
ได้ครับ
ครับผมครับ
หลังจากใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเนาะ
อ่าครับ
นะครับ ตอนนี้พี่แก้วก็ประกอบเรียบร้อย คือต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของ timing ก่อน
ครับผม
นะฮะ ต้องถามนิดนึงครับพี่แก้ว คือเดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าพูดถึงเนื้องานแล้วกัน
อือฮึ
แน่นอนพี่แก้วจับสายพานมาผมว่าหลายพันเป็นหลายพันคันแล้ว
ครับ
อ่า
นะฮะ มุมที่จับสายพานความรู้สึกที่จับ OptiBelt วันนี้เป็นยังไงบ้างฮะเราเจอกันครั้งแรกนะต้องบอกก่อนอ่า
อ่าครับ
เนื้อเนื้อเนื้อมันหนา
ครับ
เนื้อมันหนาขึ้นน่าจะแบบเหมือนใยไฟเบอร์ข้างในอะตรงตรงระหว่างระหว่างชั้นของผ้าสายพานเนี่ยมันหนามันหนามันอารมณ์ประมาณเหมือนกับ
อ่าฮะ อ่า
พวกใส่สายพานซิ่ง
อ่าอ๋
อ่า
พวกสายพานซิ่งที่เป็นสีฟ้าสี
อ อ่าอ่าอ่า
สีฟ้าสีแดงของเอส
อ่านะครับ
เค ของ เอสดี
อ่า
อะไรเงี้ย
นะครับ
อ่าเนื้อจะเป็นอย่างนั้นสุกหนาเพราะว่าเพราะตอนที่คล้องทีแรกเนี่ย
อ่า
รู้สึกมันคล้องเข้ายาก
อ่า
เพราะมันมันเป็นคือระบบไฮดรอลิกตัวตั้งสายพานอัตโนมัติเนี่ย
ครับ
มันบังคับตายตัว
อ่าฮะ
แต่ถ้าเป็นสายพานแท้เนี่ยมันจะแบบกดปุ๊บเดียวเข้าไปเลย
ครับ
อืม
ถ้าไปดูในคลิปจะเห็นว่าพยายามหมุนสายพานให้เข้าตั้งหลายรอบ
อ่า
อืม
เพราะว่าเนื้อมันหนามันตึงมาก
อ่า
ครับผม
อ่าแต่ตอน
อ่า
อ้าว
ตอนหนาตอนรู้สึกว่า ใช่เบอร์มันป่ะเนี่ย
อ่า
<laughs> ใช่ครับ
ใช่เบอร์มันป่ะความความความยาวมันได้ป่ะเนี่ยเบอร์มันว่าฟันเท่ากัน
แต่เข้าไปแล้วเรียบร้อย อ่า
อ่า
หรือเปล่าอะไรเงี้ย
นะครับอ้าวในมุมของผู้ผลิตทำไมต้องหนา
อ่า
คือเราตั้งใจพัฒนาให้มัน product อ่ะ มันดี ยิ่งขึ้นไปอีก
อ่า
คือถ้าเรามาแข่งกันแค่ว่าเหมือนกับ
เกรด
ผู้ผลิตทั่วไป
อ่า
โอ เอ็ม
เราว่ามันก็มันก็ไม่ได้ต่างกันเนาะอ่าเราก็เลยต้องทำให้
เท่านั้น อ่า
ไม่มีไม่มีจุดขาย
มันดีเพื่อให้ใช้นานๆแล้วโน้ตฮาวของเราเรื่อง
อ่า
timing อ่ะเรามีมาค่อนข้างร้อยสี่สิบกว่าปีแล้ว
อ่า
ดังนั้นเราก็เลยใส่ที่ดีที่สุดลงไปนั่นแหละครับ
นะครับ อ่ะอันนี้คือ timing วันนี้จบแล้ว
ใช่ครับใช่
นะครับที่เหลือคือต้องยกเข้าไปเพราะว่าแน่นอนฮะคันนี้อย่างที่พี่แก้วบอกในช่วงหัวเทปเราเนี่ยคือมาเป็นเข่ง
อ่า
เดี๋ยวต้องไปนั่งไล่ระบบอีกว่าระบบต่างๆเป็นอย่างไร
ที่เขารื้อมา
ถูกต้อง
อ่าที่เขาลื้อมานะต้องบอกว่าที่เขาลื้อมานะพี่แก้วไม่ได้ลื้อนะ
ต้องมาตามตามเช็ดตามเก็บ
แต่พี่แก้วนี่ประกอบหัวแขนขาอยู่ตอนนี้นะประกอบร่างอยู่นะนะครับเดี๋ยวไปดูว่าในเทปหน้าในโอกาสหน้านะครับ
อ่า กับ
ว่าเครื่องตัวนี้ขึ้นไปแล้วจะเป็นอย่างไรพร้อมกับสายพานหน้าเครื่องซึ่งตอนนี้วันนี้เราขออนุญาตจริงๆว่าไม่เห็นมันหมุน
อ่าใช่ครับ
เพราะว่าต้องใช้เวลาเยอะมากในการทำงานนะฮะแต่เดี๋ยวเทปหน้าได้เห็นแน่นอนว่าเครื่องยนต์เบนซินตัวนี้เนี่ยที่เปลี่ยนทั้งหมดเป็นของ
อ่า
OptiBelt หมุนแล้ว feel เป็นอย่างไร
ไปเจอ อี พี สอง
นะครับเอาพี่แก้วฝากอู่หน่อยพี่มา
อ่าก็ มีใครติดขัดอะไรปัญหาเกี่ยวกับเรื่องรถมิตซูเชิญปรึกษาได้ครับ
อ่า ครับผม
อ่า
ครับผมจะมาทำหรือไม่มาทำจะมาปรึกษาอะไรก็ด้วยความยินดี
อ่า ครับผม
ให้ความรู้ได้ครับ
อ่ายินดี
ครับผมเพราะว่าชั่วโมงนี้เอ่อช่วยๆกัน
ได้ครับ
นะ
ได้ครับ
นะครับเบอร์โทรพี่
ช่วยๆกัน ครับ เอ่อเบอร์โทรส่วนตัวพี่เลย
ครับ
เอ่อมีเบอร์เดียว
อ่า
ศูนย์ แปด เก้าแปด
ครับ
เก้า หก หก สอง หก เจ็ด
นะครับ
โทรตรงเจอพี่เลย
น่า
แน่นอน
นั่น
ถ้า
พี่แก้วนี่
แหละครับ
ถ้า
จะเป็นคนที่มีบลูทูธตลอดรับแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ชัวร์
โอ้โหขนาดบลูทูธบางทีสายซ้อนต้องบอกว่าถ้าไม่ได้รับไม่ต้องเกรงใจนะครับโทรซ้ำได้
ใช่ อ่า
ครับผมโทรโทรยี่ได้
นะครับขยี้ได้เลย
นั่นแหละครับ
เลยครับ
นะฮะอ้าวส่วนของแม็กฝากถึง OptiBelt ซะหน่อยครับ
ก็ของเรานะครับก็ซื้อสายพานเปลี่ยนสายพานก็อย่าลืมกันเรื่องรับประกันเนาะ
อ่า
warranty ที่หลังสายพาน
ครับผม
นะครับแค่นั้นเอง
นะครับก็วันนี้ต้องขอบคุณนะครับ
นะครับ
OptiBelt แล้วก็ขอบคุณ Mitsu Only โดยพี่แก้วด้วยนะฮะ
นะคร
ครับขอบั
บ
แล้วก็อย่าลืมนะฮะ
คุณครับ
OptiBelt ครับสายพานคุณภาพจากเยอรมันที่ผู้ผลิตรถยนต์นั้นเลือกใช้วันนี้เราสามคนลาจาก
ขอบคุณครับ
Mitsu Only รามอินทรายี่สิบเอ็ดแยกหกวันนี้ลาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมเข้ามาเก็บตอนที่